สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี และสวัสดี ท่านอาจารย์ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มา พบกับผมนะครับ ก๊อตเมืองนกใหญ่นะครับอ่า อี พี นี้อีก็เป็น อี พี ที่แปดสิบแปดแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับพี่ๆ เอฟ ซี อ่าทุกๆท่านนะครับที่ ได้เช่าแบ่งปันพระเครื่องนะครับอ่าจากผมไปนะครับ ก็หวังว่าคงจะพอใจกันนะครับอ่า นี่ อี พี นี้นะครับก็ มีมาแบ่งปันกัน หลายรายการเลยนะครับ อ่าเป็นพระบ้านนะครับเหมา อ่าเหมามานะครับแล้วก็คัดคัดอ่ามาแบ่งปันกันนะครับ นี่คัดสวยๆนะดูง่ายๆอ่าเอามาแบ่งปันกัน เหมือนเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ นี่ อ่าเป็น ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่ อ่าชุดนี้เปิดไว้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าองค์ละ หนึ่งพัน บาทอ่า นี่นะ นี่ นี่นะครับเนื้อผงคุกรักนะครับ นี่ลงรักปิดทองเดิมๆเลยนะครับนี่ อ่า เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่า พี พี เอฟ ซี ท่านใดนะครับสนใจ อ่าแคปหน้าจอนะครับอ่า ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ ก็แอดที่เบอร์โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ อ่า ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับอ่านี่ นี่นะครับ เดิมๆเลย นี่นะครับคัดมาแบ่งปันกันนะครับนี่ อ่า นี่นะครับ พี พี เอฟ ซี ท่านใดนะครับดูชอบนะครับดูใช่ก็ ปิดไปนะครับนี่เปิดไว้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า องค์ต่อไปนะครับ เป็นปิดตาอ่าเนื้อผง เช่นกันนะครับนี่อ่า นี่เป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับนี่ปิดตา นี่องค์นี้ก็เนื้อหาเดิมๆเลย เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับองค์นี้อ่า นี่ ดูชัดๆนะครับนี่ อ่าดูชอบดูใช่ก็ ปิดไปนะครับอ่าราคาเบาๆ นี่ นี่นะครับแบ่งปันกันนะครับมาแบ่งปันจริงๆนะ อี พี นี้นะครับ อ่าบางองค์ซื้อมากว่าก็ถวานไปได้นะพี่นะ อ่าดูชอบก็จัดไปครับ นี่ อ่า ต่อไปนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ อ่า เนื้อทองแดงนะครับ นี่เป็นเหรียญข้าวหลามตัด นี่ เดิมๆนะครับ เหรียญนี้สวยเดิมเลย นี่ ดูนะครับ เส้น สายฝนคมๆนะครับ นี่ อ่า นี่ นี่ครับ ได้เดิมๆบ้านๆมานะครับ นี่ เหรียญนี้ อ่า เปิดไว้ หนึ่งพัน บาท อ่า มีราคาชอบนะครับ ก็จัดไปนะครับพี่นะ นี่ นี่นะ เหรียญสวยดูง่ายนะครับ นี่ ไม่เบลอนะครับ คมชัด นี่ ขอบตัดชัดเจนนะครับ นี่นี่นะครับ อ่า พี พี เอฟ ซี นะครับ ชอบองค์ไหนนะครับ อ่า แคปหน้าจอ ทัก ไอ ดี ได้เลยนะครับ หรือโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ ยินดีครับผม นี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งนะ นี่ ด้านหลังจีวรนะครับ เลี่ยมเดิมๆนะครับ นี่ดูความสวยดูประหลอดนะครับ นี่นะครับ สวยเดิมเลยนะครับ นี่ เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ มีราคาในใจยังไงก็ทักกันมานะครับ นี่ นี่นะครับ พี พี เอฟ ซี ท่านใดดูชอบนะครับ ก็แคปหน้าจอทักไลน์ได้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับไปไวนิดนึงนะครับ นี่วันนี้ อ่า ต่อไปเป็นนี่นะครับ สมเด็จ อ่า วัดเกตนะครับ นี่ พิมพ์อก พิมพ์หกชั้นนะครับ นี่ เนื้อหา ตามนี้เลยนะครับ นี่ อ่า พระที่ผมนำมาลงนะครับ อ่า อย่างแรกคือพิมพ์ต้องถูกนะครับ อ่า พิมพ์ถูกเนื้อหาเก่าธรรมชาติมีนะครับ อ่า นี่ ดูเนื้อหานะครับ แห้งๆนะครับ แกร่งๆเลย นี่นะครับ แตกลายงานะครับ นี่ อ่า เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ นี่ อ่า ชอบก็แคปหน้าจอ ทักไลน์ได้เลยนะครับ นี่ อ่า ไม่อธิบายเยอะนะครับ ก็ตามภาพเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับนี่ อ่ารุ่นฉลองอายุเก้าสิบปีนะครับเนื้อทองแดงนี่นะครับ อ่า เหรียญนี้สวยเดิมเลยนะครับนี่เหมาได้มาจากพื้นที่นะครับนี่ อ่าได้จากคนพื้นที่เลยนะครับดูเหรียญนะครับเดิมๆนะครับ นี่สวยจัดเหรียญนี้ นี่นะครับดูรอยเชื่อมเอ้ยดูรอยหูเจาะนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ยังมีผิวลุ้งอยู่นะครับนี่นิดๆนะ สวยจริงนะครับเหรียญนี้สวยเลยนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ต่อไปนะครับเป็นเหรียญจอบ เหรียญจอบหลวงพ่อเพชรนะครับนี่ อ่าวัดท่าหลวงนะครับ นี่เหรียญนี้ก็เดิมๆเลยนะครับ นี่ เหรียญนี้ก็สวยเดิมๆเลยเหรียญหล่อ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับนี่ ดูง่ายนะครับเหรียญนี้ดูง่าย อ่า เดิมๆนะครับไม่มีเสริมเติมแต่งแน่นอนนี่ นี่นะครับ เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่า ชอบก็ปิดไปนะครับนี่ราคาแบบนี้นะราคาขนม อ่า ผมคัดอ่ามาแบ่งปันกันจริงๆนะครับอ่าเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจ อ่ากำลังเช่าน้อยนะครับนี่ นี่นะครับ เปิดแบ่งนะครับแบ่งจริงๆนะครับในราคาแบบนี้นะ อ่า นี่นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านี่เหรียญ นี่ภาพนี้ก็ดูง่าย เช่นกันนะครับนี่ดูจากการเลี่ยมเดิมๆนะครับเก่าๆอ่านี่นะครับ ชุดนี้ หนึ่งพัน บาทอ่า นี่ นี่นะครับภาพคมชัดนะครับนี่เก่าๆเลยกระดาษ อ่า นี่นะครับ พี พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจ นี่นะครับแคปหน้าจอทักไลน์ได้เลยนะครับถือโทรมาก็ได้นะครับ อ่าเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ห้า หก สาม สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็แอดเบอร์นี้ได้เลยนะครับนี่ อ่าชุดนี้ หนึ่งพัน บาทอ่าสนใจก็ แคปหน้าจอทักไลน์นะครับ ต่อไปนะครับนี่ชุดนี้อ่า มีแบ่งปันสององค์นะครับนี่เปิด แบ่งไว้ สองพัน บาท นี่ จัดส่งด่วนให้ฟรีทุกบ้านนะครับอ่าทุกท่านเลย นี่เดี๋ยวนี้เป็นเหรียญสองสี่แปดสองหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ เนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับนี่ สวยๆสภาพนี้ผมบอกเลยว่าหายากนะครับ อ่าเปิดไว้ สองพัน บาทนี่ พิมพ์ดอกจันโค้งสองตุ่นแหลมนะครับนี่ อ่าราคานี้นะผมกล้าท้าได้เลยว่าเดินในสนามได้เลยนะครับอ่าไม่ได้ราคานี้แน่นอน อ่าแบบนี้นะครับนี่ อ่าเป็นพระที่ผมเหมาบ้านมานะครับนี่เดิมๆนะครับขอบกระบอก อ่าเปิด ให้ในราคา สองพัน บาทนะครับอ่า นี่ พี พี เอฟ ซี ท่านใดชอบนะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมในไลน์กันได้นะครับยินดีครับ นี่แต่แบบนี้ก็ดูน่าจะชัดนะครับนี่ นี่นะครับเปิดไว้ สองพัน บาท นี่สวยเดิมจริงๆดูง่ายนี่ครับกระไหลทอง นี่เมตตาคมชัดนะครับนี่ อ่า ต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ อ่า เนื้อหา จัดจ้านนะครับถึงยุคเลยนี่นะครับ อืม อ่าองค์นี้เปิดไว้ในราคา สองพัน บาทนะครับนี่ สองพัน บาท แบ่งปันกันจริงๆนะครับนี่แบ่งปันกันจริงๆ อ่าพี่ๆท่านใดสนใจ นี่นะครับ ราคาแบบนี้นะครับเปิดมีเท่าไหร่ก็ ไม่พอขายนะครับอ่า นี่ผมบอกได้เลยว่าเปิดแบ่งปันกันนะครับ นี่ อ่านี่นะครับ สนใจก็ทักไลน์ได้เลยนะครับอ่า นี่ก็เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับสี่ชายอีกหนึ่งองค์อ่า องค์นี้เปิดในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ อ่าได้มาสององค์อ่าปิดไปแล้วหนึ่งองค์นะครับ อ่ามีพี่ๆเรียกร้องกันเข้ามานี่เอามาเปิด ให้อีกหนึ่งองค์นะครับอ่าเหมาได้มาสององค์นะครับแบ่งหมดไม่มีกั๊กนะครับ นี่ผมบอกได้เลยว่าแบ่งหมดไม่มีกั๊กแน่นอน อ่าองค์นี้ก็เปิด สองพันห้าร้อย นะครับอ่าเปิดให้ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่านี่ สวยเดิมๆนะครับ องค์นี้ตอนแรกจะเก็บไว้ใช้นะครับ อ่า พี่ พี เอฟ ซี เรียกร้องกันเข้ามาเยอะนะครับ ก็มาเปิดแบ่งกันนะครับ อืม อ่า พี เอฟ ซี ท่านใดปิดก่อนก็ได้ไปนะ นี่แบบนี้ ราคาเร้าใจมากๆ นี่ นี่นะครับ สวยจริงๆนะครับ อ่า อ่า ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญชินราชเนื้อเงิน นี่นะครับ อ่า หลังตัวหนังสือสามแถวนะครับ นี่ ย้ำนะเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน นี่เดิมๆนะครับ อ่า เหรียญนี้ผมเปิดไว้ในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ขอบข้างกระบอกนะครับ ปีสองสี่กว่านะครับ นี่ อ่า ตัวหนังสือสามแถวนะครับ นี่ นี่ห่วงเชื่อมเงินนะครับ อ่า นี่นะครับ เปิดในราคา สามพันห้าร้อย บาท อ่า แบ่งปันกันจริงๆนะครับ อี พี นี้ อ่า ชอบก็ ปิดไปนะครับ นี่ อ่า เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ อ่า ไอ ดี ไลน์ ก็แอดเบอร์นี้ได้เลยนะครับ อ่า อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ผมก๊อตเมืองนกใหญ่ ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดติดตามไว้นะครับ อ่า ว่า อี พี หน้าผมจะ อ่า ได้อะไรมาแบ่งปันกันบ้างนะครับ อ่า สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ